สวัสดีครับผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Tact Longinus Random Booster 17 นะครับผมไม่เคยมีตัวไหนในนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นกล่องแรกที่ผมมีนะครับ แล้วก็ เลือกซื้อเป็น Tact Longinus มานะครับ เพราะว่า ผมลองไปนั่ง checklist ภาค GT แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วมันขาดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ในบรรดา list หลักนะ list หลักในของ GT นะครับ อันนี้ไม่รวมตัวพิเศษที่เป็น B00 นะ เดี๋ยว B00 หรือว่าตัวพิเศษอื่นๆเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็คงจะไปตามเก็บ หรือไม่ก็ถ้าหาไม่ได้ก็ปล่อยมัน <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น Tact Longinus นะครับ ตัวท้ายแล้วที่ผมจะซื้อในเซต GT นะ เพราะว่าเรียกอะไรดีอะ มันเหลืออีกตัวหนึ่งอะ random สุดท้ายของภาค GT ที่เป็นสีทองหมดเลยอะหน้ากล่องมันเป็นเบิร์นฟินิกที่เป็นภาคเมทัลไฟใช่ไหม อันนั้นผมก็คิดว่า ไม่เอามานับแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็น random 17 นะครับ ข้างหลัง นี่ ประมาณนี้นะครับ มี อันนี้ชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้ละ เรียวกะ ไล เรียว ไลยูกะนะครับมีไลยูกะนะครับ ผู้ใช้เอลดาโก้นั่นเองนะครับ กล่องนี้ก็จะมีหน้ากล่องของตัวก็คือตัวแท้ง Longinus แล้วก็ tact Longinus <laughs> tact Longinus กับตัวแลนนี่เอลดาโก้สีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะข้างในกันดีกว่า มา ต้องกรีดไหมวะอ๋อ พี่เขาแกะกรีดมาให้แล้วนะครับ กรีดเช็คมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาของมาเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ ออกมาแค่สติกเกอร์ นี่ลืมให้ดูหลังกล่องนะครับว่า มันมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรของภาค เหล็กเหล็กแล้วกัน <laughs> มันเป็นเหล็กเรียกเหล็กแล้วกัน ก็จะเป็นชูนะครับ ตัว เบลดจะเป็นแท็กนะครับผม และอย่างอื่นล่ะ <laughs> ไม่มีบอกหน่อยเหรอ โอเค ไปดูเองก็ได้ คู่มือสติกเกอร์นะครับ แล้วก็นี่ของของเรานะครับผม กรีดมา ตอนแรกผมจำได้ผมเคยบอกว่าผมอาจจะไม่ซื้อตัวนี้ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นตัวตามเมะใช่ไหม แล้วก็ พอดีว่าผมก็ไปได้ตัวแฟร์ดากอนมาไปได้ตัว สปีแกนอะชื่ออะไรนะ ที่สปีแกนสีฟ้า จำชื่อไม่ได้ เนเกตสปีแกน มันก็เลยกลายเป็นว่าเหลือตัวเดียว ก็เลยต้องซื้อไง ตึงโป๊ะเลยนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำคลิปว่าด้วยเรื่อง Beyblade GT นะครับ ก็เลย ต้องซื้อนะครับ ให้มันครบ สักที ขาดอยู่นั่นแหละ โอเค ของมีประมาณนี้นะครับ 4 ชิ้น เดี๋ยวผมไป ฉีกให้ดูทีละชิ้นละกัน ชิ้นแรกเรามาดูคู่มือก่อนนะครับ ผมไม่เคยเปิดคู่มือ Random 17 เลยนะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกก็เลย เปิดสักหน่อยนะครับ จริงๆตัวอื่นที่น่าเก็บก็มีStorm Pegasus นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่าสีตรงเมะเนาะ ตัวอื่นๆก็เป็นการยำรวมกันนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ ปกติดีถอดชิปเนาะ สติ๊กเกอร์ของเขาก็นี่ครับ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ B15101 นะครับวางไว้ layer บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ นี่ เป็นไง อือหือเลยอ่ะ ผมแกะทีแรกแล้วแบบอือหือเลย ตรงนี้มันขยับได้ด้วยนะ ตอนชุดลงไปเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะกางออกมาได้นะครับ กางออกมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วก็ ชิป อุ้ย ชิป Longinus นะครับ นี่ เป็นสีม่วงแดงนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอันเนี้ย ก็คือชู อันเนี้ยมันเขียนว่าชูนะครับ เล็กชู เบส แท็กนะครับ ตัวนี้เก่งไหม มีใครรู้ไหมว่าเก่งไหมตัวเนี้ย ผมไม่รู้เลยจริงๆ เอาแล้วเมื่อกี้ฉันแกะมายังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยว เก็บคืนยังไง อ่ะ ได้แหละ โอเค ใส่คืนไว้ ชึบ นี่นะ ต่อไปก็จะเป็นเหล็ก 12 นะครับ ก็ ใช้มาช้านานเลย 12 มีเฟรมด้วย เฟรม E นะครับ ย่อมาจากอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูข้อมูลด้วย เฟรม E เห็นไหม E ผมมองไม่เห็นเลย นี่เห็นไหม E เฟรม E นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Driver Turn Dash นะครับ Turn Dash Turn Dash แข่งปาร์คเลยนะครับ Dash ก็ไม่ใช่ Dash Turn มันสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยน type ได้จากตรงนี้เนาะ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับ Driver ตัวหนึ่งอะ ชื่ออะไรนะ X10 หรือว่า Driver อะไรสักอย่างX10 หรอมาที่มันสามารถปรับได้ นะครับ อันนี้ก็จะปรับเปลี่ยน type ได้ตรงนี้เนาะผมจะตั้งโดโดไว้แล้วกันนะ ชิ้นส่วนที่มีในกล่อง ชิ้นส่วนของ Tact Longinus ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปติดสติกเกอร์นะครับ ไปติดสติกเกอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากๆ สวยแบบ จริงๆอ่ะ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันไม่สวยเว้ย มันเป็นสีม่วงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวอนิเมะด้วยไง แต่คือพอได้มาเห็นของจริงอ่ะ คือมันสวยมาก สวยแบบสวยจริงๆเลยนะครับ โอเค เรามาชั่งน้ำหนักของเขาเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันหนักเท่าไหร่นะ ผมก็เปิดกันสดๆตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อยนะ หมุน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 ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ชิ้นแรกเราจะเริ่มจาก driver ก่อนแล้วกันนะครับ กลับกันบ้างเนาะ เราเลย layer มาบ่อยละ 7 กรัมครับ เฟรม E เฟรม E คือเฟรม Explain นะครับ ไปดูมาให้แล้วนะ Explain 4 กรัมครับ เหล็ก 12 7 กรัม 17 กรัม 17 กรัม แล้วก็รวมเข้ากับ ดิสเข้าไปเลย 20 กรัมนะครับ ส่วน driver เราจะแยกเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ driver layer เราจะแยกนะครับ เราไปชั่งตัว ชิปของ Longinus ก่อนดีกว่านะครับ 3 กรัม อันนี้ผมไปดูมาแล้ว เขาจะเรียกว่า layer weight นะครับ 8 กรัม แล้วก็ layer tank ตัว base tank นะครับ base tack 15 กรัม รวมคืน 15 กรัม จะแทงอยู่เรื่อยเลยผมเนี่ย base tack นะครับ tack tax มันอ่านอย่างเงี้ย Google Translate อะ tax <laughs> ไปเรียนเสียงเขาไม่เหมือนเลยโอเค layer เท่าไหร่เนี่ย 26 กรัมครับ รวมร่างไป ชื่ออ๋อลืมบอกไปว่ามันเป็นเบหมุนซ้ายนะ เพราะว่ามันเป็น Longinus ไง นี่นะครับ วาง 52 กรัมครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป run test เจ้า Tact Longinus กันดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา run test นะครับผมจะปรับโหมดนี้ไว้นะ น่าจะเป็นโหมดนี้น่าจะเป็น Attack ไหม <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันมี 3 โหมดไง มันมีโหมดที่โดโดออกมานี้นะครับ แล้วก็ หุบเข้าไปที่มันจะพอดีกับ ตัว bottom ของเขานะครับ แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ย มันจะหุบเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้ ก็ ขอลองเป็นตรงกลางแล้วกันนะ ชีวิตกลางๆนะครับ เอาเป็นกลางๆแล้วกันนะ โผล่มานิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะ โอเคปะ อันนี้ที่เราปรับกันไว้นะครับ เป็นตรงกลางเนาะ น่าจะเป็น stamina ไหม <laughs> ด้วยความเดานะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Tact Longinus เนี่ยเป็น Beyblade สาย balance นะครับ มันสามารถที่จะปรับเป็น Attack ก็ได้ ปรับเป็น Defense ก็ได้ ปรับเป็น balance ก็ได้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น stamina แหละ งงไหมจริงๆมันมี4สายใช่ปะ Attack Balance Defense Stamina แต่ละสายมันแตกต่างกันยังไงผม ใครมีความรู้ตรงนี้บอกผมหน่อยนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะได้เข้าใจไปด้วยนะ สวยมากนะครับ เป็นสีม่วงแดงนะครับผม ล่วงไปแล้วนะครับผม โอเคครับ Tact Longinus ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Tact Longinus นะครับ ก็เป็น Beyblade จากภาค GT นะครับ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็น product จากภาค GT นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมถามหลายๆคนแล้วเขาก็บอกว่าหายากหายากนะ มันก็หายากจริงๆอ่ะ ผมหามาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่คิดว่าจะต้องเก็บให้ครบเพื่อมาทำ คลิป ว่าด้วยเรื่องนะครับ ซึ่ง ก็เพิ่งครบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Tact Longinus นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง This is a Toy เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปเรื่อยๆละกันนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ